โอ้ยมาเจ้าไปไกลไผละคือทอดเจ้าเป็นกุ้งอยู่บ่ไหว โอ้ยมาเดือนหนึ่งข่อยก็ท้อมีน้อง มาเดือนสองข่อยก็ท่า บาดว่าเดือนสาม เจ้าก็เอาคนใหม่ คือยังผักสไลด์ตากบ้านหาเรื่องอยู่ดี โอ้ยเพิ่นว่าขาดผู้หญิงก็บ่แซวนี่น้อง ขาดผู้สาวผู้บ่าวก็บ่ยอม มันขาดพี่น้องที่นอนให้อยู่ผู้เดียว โอ้นั่นแล้ว โอ้ยอาจะได้เอ้ยเจ้าตายเงียนกินตาตัน อดตายเงียนที่ตันกะตาย คนโท หายตามโอผู้มี แม่ โอ้ยตกกะเทินกะได้ลงไว้เล่น นาทีมันคุณ มันคุณคุยคุยสาแล้วมันคอยเมื่อ นั่นเลย
โอ้ยใจเอ้ยกันอยากเห็นใจน้อง ตาน้ำแก้ว กันมันแจกแจกแจกใจน้องกะดังกา
โอ้ยเจ้าสังสีแถลงเอาขอเรามาจากนอกเอ็นอ จักบ่ถือขอยอบ่ถือกองมันสิเขียวใส่มือ เรานา โอ้ยบรรใจนี่คือกวยกระตาง ทิมใส่น้ำดูไหลเข้าสู่ตา นั่นแหละ โอ้ยอาชนะเอ้ยคนนั้นคือต่อเจ้านั่นคือต่อตั้งต่อ คิดต่อมึงยิ่งเพิ่งแล้วไก่ตูด คิดต้องมีกำพากับข้าเพิ่งรับ นั่นแหละ โอ้ยแต่ไหนเอ้ยเจ้ายาวยาวไว้คือกาทอเกียน เจ้าจะสั่นคอรอคือเย็นกาปะปู นั่นเอง โอเจ้าเดือสนเดียดแห้งงอน โอ้ยเพิ่นว่าไม่ตั้งคนนี่เนาะ ม่อนกะม่อนตั้งตนจิตใจคนกาเสียง แม่น้ำของแม่น้ำโขงใหญ่กวางมีแค่สองคน นั่นแหละ
ไปไปน้ำน้อง บ่ไปดอกแดด มันแดดมันแดด ถ้าเลี้ยน้องบ่ให้จ้างน้องสิตายจนจ้านี้ละยังให้ไอ้ใจไปลด แต่ดีฟ้าหายขึ้นเทิงนั่นละนา ลำไปลำไป
โอ้ยเจ้าผู้ผัวดอกอมก็อย่าขอมาต้มกระดันงาใจง่ายเนาะ กระดันงา หอมเจ้าก็คือเจ้าผู้ยังน้ำ นั่นแล้ว
มึงอยู่อะไรยังสิมา
โอ้ยเจ้าผู้ผัวดอกหวานอย่าไปหวานหวาน มาหวานใจไก่ หัวปลาเงา แน่ โอ้ยเจ้าผัวอมแม่พมาส้มกันนาแต่งาเลยโน กันนาหอมผู้เราก็คืออมถึงไหล นี่นั่นแล้ว
โอ้ยเจ้าตั้งใจฟ้าน้องไว้ หายแก้มตา เจ้าสิฟ้าน้องไว้ แก้ม ตายมาใส่เรา น้ำน้อง เอาเราไปเราไป ปลูกไว้ให้ ปลูกไว้แล้วเนาะมาทีหลัง โอ้ยน้ำก็ปลูกมาไว้ ในสวน นายก็ปลูกมาไว้ ในนาป่า มาเดียว สามเดือนจังสี่ปอย เอาขวดหน่อยน้อย ไป
ตอกเด้อตอกเด้อใช้ปลูก
ตอกเด้อ
ได้แล้ว
ก็บ่กิน
นี่ก็กินเลยเนาะ จับไว้จับไว้ที่ละ
ไม่สนไม่สนไอ้เพิ่นแน่ให้ยายเคียมแม่ เอาให้
จับไว้หัวจับไว้
กินกินก่อนเลย บ่เห็น
จะพร้อมไปก่อนจะ
บ่เห็น
หอมกับบ้วนตัวไหนเลย
บ่เห็นกินก่อน
บ่เจ้ากินก่อน
บ่
จ้อยหีแม่กูน้ำแข็งกินน้ำหวานแม่ เอาน้ำแข็งมากินน้ำส้มเร็วเนี่ย
น้ำมันนี่ไม่ต้นล้วนอยู่
ชุบ
นี่
ยาฆ่าเทียมอม
บ่หอมมันต้องมีต้น
ให้ละแค่กู
มึงกว่า
ใจบ่ได้บ่มันยาก
โอ้ยฟ้า
บ่มีน้ำแข็งบ่
ไอ้เป็นปลามาแล้วสาวนางลำบ่ให้
แต่ที่ไหนมีน้ำแข็ง
ไปไหม
น้ำแข็งแล้ว
น้อย เอาเบียร์มันจะขวดไว้ให้
เอาเนี่ย
เอาเบียร์มันนี่ ยังจะ
ไอ้ตัวไม่ลอยคือบ่มา
ไม่
แล้วว่าคืนหนึ่ง
ยายเขี้ยวหิวน้ำมันต้องมีน้ำมันแดด
เอาไปน้ำแข็งมาใส่นี่
น้องหมูอย่าบอกเที่ยวมา
บอกว่าน้ำแข็งมาใส่นี่ไง
เอาน้ำแข็งมาใส่แน่
น้ำขึ้นนะ
เอาน้ำแข็งมาใส่แน่นี่น้ำแข็งมาใส่แน่นี่น้ำแข็งมีอยู่บนท่านมาตั้งมันแดดแห้ง
ผีตัวมาอยู่ใส่อยู่ผีตัวอยู่เงี้ยไงนี่บ่ล่ะ
แดดทั้งนี้
ให้กินกินให้มันกิน
2 3 4
กินให้มันกินก่อนมันกินก่อน
1 2 3 4 เทส ลบ
มันหาว่าจะไหนอยู่ในควง
ลบ 1 2 3 4 ลบ
มันเว้า
ลบ ลบ
มันเว้าอยู่ในควงอีนี่
ลบ
มันบักแหลม
ลบ 1 2 3 4 เทส ลบ
ให้มันปากที่เอาวงมัน
บ่เอาหรอก
นี่มันบอกสร้างมันของมัน
ลบ
กิน
นี่จะสี่ไข่แน่
เอาเป่าเบิ่งแล้วมันนักคนกันบ่บาด เป่าเบิ่งตีตัวนั้นตัวนี้มาแค่ได้ เอาปีมาปี บ่หางเป่ามันนักคนกันบ่ แต่ว่านี่กูเอาปิดห่างมาตีกู
บอกน้อยๆน้อยๆอาจารย์ นี่ละนี่ละพระอาจารย์
กิน
แน่ โอ้ก็ยังกิน
เบียร์กูมากินจักเสีย
แต่ฉันกินเอาเพื่ออีกก็กิน
เมื่อกินกูสิกินดอกว่ายากดอกว่านี่นะงุ้มลงงุ้มแก้ว เอาบ่แซ่บอยู่ หาว่าแซ่บคนผู้ว่ามาเราหลง
นี่ละพอดีหวานแห้งกัน
เขามาหลงแซ่บคน
หวาน
ใส่เขาเขาจับเมื่อปวดโคก ลาลาลา นี่ซ่าซ่า
แม่ขอน้ำแข็งใส่กระติกแหน่
ไข่ออกทีละกี่อุ้ยหมอนี่ ไข่ออกไข่ออกละตักให้ซ่าเนี่ย
ซ้ำกันกับ
เอาหยัง ขาว
ยังเราก็ได้
ย่างย่างคนย่างคนมันก็ยัง
เดียว บ่หลายดอก บ่เดียวเอาละเอา
นึงใหญ่ๆน่ะ
เอาละ อุ้ยบ่แม่นหรอกกี่คำนี้นึงนี่ ย่างไปก็ได้ หาเกียรติ
ทำไม่ได้ที่หาเราเบียร์กินก็อยู่กันไม่หน่อยกับเพิ่นได้แหละ มองไปมองบ้าน แก็บเลย เอาไหนดีค่ะ เอาทั้งสองเลยไม่จำว่า
เอาทั้งสองได้ละ กี่เอาทั้งสองแล้วกี่
โอ้ยอย่าไปยานเมียบ้านเจ้าของดอก
ย่างไปนี่
จะนอนห้องตะกบนี่เจ๊แค่เมาหิวอยู่
นะ เอารถเติมกุละกี่จะเกี่ยวใหม่ไปเอาสอง รถเติมซ้ำหนึ่งกี่ตัวเนี่ยไปให้มันไล่ก่อนหน่อยมัน
ได้มีเกี่ยวเป่า
เขาไปสอบมันเกินมูมันตัวเอาอีก
น้ำนี่หยัง
กำลังดำออก
แก้วไว้นึงนะแก้วน้องนี่ก็ได้แก้วนี่อันนั้น
นี่อันใหญ่นี่
ไอ้แห้งกำลัง
แล้ว
ใส่เบียร์พอดี
มันเห็นดอกคือกินดีแท้
แก้ว
บ่มันเห็นดอกคุณยายเต่าคือกินดี ตั้งลงไปหยังเอาให้มันเอาให้มัน คันบ่มันหายมามันบ่กิน บ่หายเอามา
เอาแม่วิ่งแม่วิ่งเอา
เอาซา
เอา
เสีย
ตายที่อยู่ตัวคุมใกล้ๆกันแต่จะไม่งั้นไปไหน ใจดอกเพิ่นขึ้นเราเราลาคุ้มใกล้ๆกัน
บ่พยายามหลอกโซ่
ว่ายายจะล่ำกับปลากระดูกไว้กระไดเด้อยายเสียมไปรอดหน้าเด้อ
เอา
มีคนซื้อกินคนไม่ง่ายมีคนซื้อกินเลย
เราหายตัวนี้เราหาย เอาบ่หายเอามา
เราโทษแล้วดิ อีพระอาจารย์เราโทษกินสิ
เล่นคนเลิกกินเหล้าไม่ซื้อ
แม่นี่เอายัง บ่เราโทษ
แซ่บของหมออยู่ แซ่บอยู่ แต่กินตั้มบอกว่าใช้สดแต่มันแซ่บ
ตั้งกล้วยใส่สด
อ้าวอันเราผสมนะเขาก็ต้ม
ทำไมจะเป็นตายแล้วเป็นลูก
นี่หน้านี่หน้านี่หน้า
เอาอีกแห่งละอม เอาออกอีกได้
เอา แก้ความดันแก้ความดัน
เอาแก้ความดัน
น้ำเขาก็เอาให้นั่นที่ซ้ำได้
ไม่ยัง
เอากินมาแล้วน้อง
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เอา
ได้เมียดอกก็ยังได้บาทนี่
ติ้งบ้านนี่
เอาอีกอีกแล้ว
เอา
ก่อนเอาก่อนเอาก่อน
จังไหนจังนึงก็ขอให้ของดี
เอามาอีกอีกแล้วพ่อโต เจ้าก่อน
ไอ้โต โตดีให้ โตดี
ยังได้
นี่ขออีติ้งตัวดิแก้ว
บ่บ่เอาให้มันหมด
ไอ้ที่ไปกินเหล้าขาว
เอาก่อนเลย
แล้วพ่อก็กินเหล้า
เอา
เอาเลยเอาเลยดอนเอาไม่เป็นหยัง
บอกไปแล้วเนี่ย
กินแต่น้ำมันดอกแก้วไม่ได้กิน
หลายดอกมันได้เข่าซ้ำที่500ยังบ่ไหว
เดียวเดียว
นั่นยังอีกยังอยู่บ่ได้พูด
เหล้าโทษได้เหล้าขาวเช่าเช่า
บ่แล้วเราเมียนให้อยู่กินได้
เอา เดี๋ยว
อีหยังละอีนึงอีนางคำแพง หน้าขาวหน้าหวานนี่
นี่น้อย
อีหยังอีกแล้ว
ๆทั้งลง
อีหยังอีกรอบบาทนี่
เดียวกัน